สวัสดีครับเวย์น รูนี่นะครับเตรียมลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนัดที่ 115 เทียบเท่ากับสถิติติดทีมชาติของเดวิด เบ็คแฮมซึ่งจะตัวกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับอย่าใช้โอกาสเปลือง ในการเจอกับทีมชาติไอซ์แลนด์ครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับทีมชาติอังกฤษจะเจอกับไอซ์แลนด์ที่เพิ่งเข้ามาแข่งขันยูโรรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกเวย์น รูนี่นะครับกัปตันทีมชาติอังกฤษได้เตือนเพื่อนร่วมทีมต้องทำประตูให้ได้จากโอกาสที่มีเพื่อคว้าชัยชนะหลังจากที่นัดที่แล้ว อังกฤษมีโอกาสถึง
For us to go further in this competition, then
29 ครั้งแต่สุดท้ายเสมอกับส โลวาเกีย
we're going to have to beat some very good teams, and I think since the tournament is shown,
0-0 ขณะที่รอย ฮอดจ์สันนะครับโค้ชทีมชาติ อังกฤษแสดงความยินดีกับรูนี่ที่กำลัง
teams can.
จะทำสถิติลง
What they do in their clubs now,
เล่นให้อังกฤษเป็นนัด ที่
North and Rose
115 เทียบเท่ากับสถิติติดทีมชาติสูงสุดอันดับ
don't very often play three matches in a row
2 ของ
within a week.
เดวิดเบ็คแฮม
In fact, they don't
โดยสถิติติดทีมชาติอังกฤษมากสุดนะครับเป็นของปีเตอร์ชิลตัน
often play.
125 นัดส่วนอังกฤษจะพบกับไอซ์แลนด์ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันที่ 27 มิถุนายนนี้หรือว่าวันจันทร์นะครับเวลาตี 2ส่วนที่สนามสตาร์ทปีแอร์โมรัวในเมืองริวนะครับที่ได้รับความเสียหายจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องในรอบแบ่งกลุ่มล่าสุดยูฟ่าใช้งบประมาณทำการเปลี่ยนพื้นสนามใหม่หลังจากที่พื้นสนามเดิมมีความชื้นมากเกินไปและหลายคนก็ไม่พอใจกับสภาพสนามที่ไม่ได้มาตรฐานโดยปีแอร์โมรัวเป็นสนามแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่างเยอรมนีเจอกับสโลวาเกียในวันที่ 26 มิถุนายนนี้โดยแข่งขันเวลา 5 ทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทย แม้ว่าจะตกรอบไปแล้วนะครับแต่ว่าสมาคมแฟนบอลของรัสเซียแถลงข่าวที่กรุงมอสโกถึงความรุนแรงของแฟนบอลรัสเซียที่เกิดขึ้นในฟุตบอลยูโร โดยนายอเล็กซานเดร ชะปิกินหัวหน้าสมาคมแฟนบอลของรัสเซียที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปะทะกับแฟนบอลอังกฤษที่เมืองมาร์เซย์
Оскорбляли нашего президента. Зачем они так делали? Оскорбляли нашу страну, кидались пивными бутылками.
ได้กล่าวหาตำรวจฝรั่งเศสว่า
А потом-то это же.
ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีพอซึ่งเขาเห็นว่าตำรวจหลายร้อยคนยืนเฉยๆในจุดเกิดเหตุโดยไม่ได้ทำอะไร ส่วนความวุ่นวายที่แฟนบอลรัสเซียทำร้ายแฟนบอลของอังกฤษในสนามนะครับนายชาปิกินบอกว่าเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ ละหลวมของเจ้าภาพที่จัดให้แฟนบอลทั้งสองทีมนั้นนั่งอยู่บนอัฒจันทร์เดียวกันครับ
Proszę na butelki, Wojtek.